คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หลังจากหวยออกเจตูแล้วก็ คำนวณให้ต่องวดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเลขคำนวณบ่เจที่เขาสามตัวต้น
แมนจ้ะบ่โตดเลยจ้ะตรงเลยจ้ะ
โต๊ดนะจดโต๊ดดิ
ตรงค่ะเขา
169
มันออก69เลขออก69 696
196 196
196
บอกแต่ว่าในสมุดข่อยมัน169
จ้ะ เอาบ่ในสมุดเจ้า169บ่แต่ว่าในสมุดเจตูตัวก็บ่เป็นหยัง
แม่น บ่มันก็อยู่ในนั้นล่ะ
จ้ะ
พี่น้อง FC มาเบิ่งเกตตัวเลขออกปุ๊บได้ทันที่เราสิคำนวณให้เห็นกันสดๆเลย
จ้ะ อันนั้น
เข้าสามตัวแม่นบ่เก
สามตัวตลอด
ตรงเลยแม่นบ่
อันของเกตูปล่อยลงคลิปเจ้าของอันตรงแต่ว่าอันเอาลงช่องอัน
ของ เป็น169
ไอ้เก๋เป็น 169
โอ
สองตัว้กับ69
จ้ะแล้วอันเดี๋ยว มันเลขออกมือใดก็
ออกวันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัส
เอามาตามต่องวดวันที่16มิถุนายนเนาะเกเนาะ
แมนจ้ะ
อ่ะ
เข้าตลอดพี่น้อง
นี่ค่ะ
ค่ะ
นี่
นี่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 
สิว่าตัวเอา
เอาให้เอาให้ FC บ้าง
บัญชีว่าตัวเอาให้แม่รัดให้เป็น FC เบิ่งก่อน
เอาแอดบ่ได้เฮ็ดคลิปเกตู้ดอก
แต่เพราะว่าแม่รัดบ่อยู่
บ่ได้อยู่เนาะ
ค่ะ
แม่นี่หลีพี่น้องสามตัวสองตัวเราก็จับคู่ให้ 69 นี่ค่ะนี่ค่ะ169
จับคู่ให้ค่ะ แต่คำนวณนะคะ
เลขคำนวณมันสิหลายแน่เด้อพี่น้องแต่ก็ชัวร์เนาะ
เฮาก็เอาตัวที่เฮามักเนาะค่ะ
นี่แล้ว
ก็เอามาฝันประกอบอีกเนาะเจ๊เนาะ
69 96
แม่นเรามาฝันประกอบอีก เป็นหยังเกี่ยวคือมัก169
อืม
ที่แรกจับมานี่เพราะว่าเจตูคิดว่าเลขมันมีหนึ่งแล้ว69นี่เจตูมักมาแต่ใดเท่าใด
อืม
ก็เลยว่าจังใดก็ต้องเป็น169ค่ะก็เลยเขียนให้เขาเจ้าเพราะว่าเวลาเจตูจับคู่นี่เนาะมันสิมันของมือนี่มันสิมี4มี1มี6มี9มี8มี2มี 5เลขเก็ตโตนี่จะเข้าจะมาหาโต
อืม อืม
เลขเก็ตตัวมา5ตัวพี่น้องบ่แม่นมีมือนี่ล่ะมา4โตเพราะว่าศูนย์มา
อืม
ใส่ลางค่ะ ศูนย์มาลางแต่ว่า2มีดิ
ค่ะ
จ้านี่ล่ะบัดนี้ มือวันจันทร์น่ะมาบนลาง
อืม
ถ้าเลขออกวันจันทร์น่ะจะมาบนลางตลอด บัดนี้มือนี่เจตูสิให้พี่น้องเลขเก็ตโต เลขเก็ตตัวแต่มา5ตัวเหมือนเดิม
อืม
เจตูคิดว่าสิมาหาโตพี่น้อง เฮ็ดจังได้กับมาหาโตค่ะ เดี๋ยวเจตูจับให้ก่อนจะ6คู่เนาะเพราะว่าปกติแล้วเจตูสิมักจับเลขแค่6คู่จ้าเราก็ให้พี่น้องเอาไปจับเอง
ค่ะ
จ้าพี่น้อง FC เอาไปจับเองเนาะค่ะ เอา
เลข7ตัวมา5ตัวน่ะแม่นบ่ค่ะ
แมนค่ะเลข7 ตัวมาหาตัวนั่นล่ะ
FC ไปจับเองเพราะว่าอาจจะบ่มักที่เจตู่จับให้
แมน อาจจะบ่มักที่เจตูจับให้
ค่ะ
เอาไปจับเอง คือว่าเจ็ดโตนี่งวดนี่นี่สิมีอยู่2มี5มี0มี9มี7มี3มี6ค่ะมา5ตัวค่ะพี่น้อง เขาจะเสี่ยงแค่5ตัวเท่านั้นล่ะจ้ะ เดี๋ยวเจตูสิจับเลขในใจเจตูเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้กันแม่นได้ฝันใส่อีกยังค่อยนั่นเนาะค่ะเนาะจ้ะ
เจตู่ก็เดี๋ยวขอถามนะคะอัน2509736ในมาเลข7ตัว
รับรอง แมนค่ะนี่เลขเจ็ดโต นี่ค่ะพี่น้องสามารถเอาไป จับเองก็ได้
หน้าอันข้างบนแถวข้างบนนะคะ
ข้างบนนี่ของมือนี่
อ๋อของงวด1
ข้างบน
มิถุนายน
จ้าของมือนี่นี่
ข้างล่างเนี่ย7ตัวข้างล่างเป็นของงวดวันที่16 มิถุนายน
แมนงวดวันที่16นี่จ้านี่มี2มี5มี0มี9มี7มี3มี6ค่ะ
ค่ะแล้วเจตู
ค่ะ
สิจับให้6คู่
จ้าเจตัวสิจับให้6คู่เด้อพี่น้องเด้อจ้า
ค่ะ
รับรองพี่น้อง งวดนี้เจตัวสิพาเอาเงินแสน <laughs> ล้านได้แท้งวดนี้บ่ว่ามีเลขในใจแล้ว
เอาได้มีเลขมาต่องวดเลยแมันบ่ค่ะ
แมนค่ะมีเลขมักตองงวดพร้อมนี่ นี่ตัวนี้เลยพี่น้อง3ตัวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ตัวนี้ นี่คือตัวนี้เน้นๆเลยเด้อเพราะว่าฝันไว้มาบ่ออกงวดนี้ต้องมาออกงวดสิมาเพราะว่างวดนี้มันบ่มี3เด้ งวดนี้บ่มี3แต่เกตูฝันว่ามียามาบอกว่า37จ้ะเกตูสิมักจับเลขเอาเลขตองงวดเอาเลขที่มันบ่ออกมาลงเพราะว่ามันมีค่ะมันมีตัวนี้จ้ะ อันนี้คือ2ตัวของเกตูเนาะถ้าเกตูจับให้เกตูจะจับให้3ตัวเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องมักกะจังจัดเนาะค่ะเนาะ0มาเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง0มาเหมือนเดิม ถ้าให้จับให้นะคะ FC บ่ต้องคิดมาก ได้แท้งวดนี้ สิเอาให้ แตกปังๆเลยก็ได้พี่น้อง3อ่อน7ตัวนี่ มา3ตัว มามือนั่นเป็นหยังคือมาเขียนให้ไอ้เจนโตกลับวะ ก็ถือโตโตดเนาะ แต่พี่น้อง FC เพิ่นก็สินั่นนำเนาะ วัน เอาคือวางสั่นล่ะ คือว่าเลขสิมามี8จังสั่นบ่แม่นมันบ่มีอยู่ในนี่
ได้ยินเสียงบ่
อืม
ปูแม่รัดหยอกข่อยแล้วแต่ว่าเขามามือเช้านี่เพิ่นบอกเลยเด้
แม่ อืม
เลขอยู่เฮียนหลังนี้ล่ะเพิ่นบอกวางสี่เด้ก็เลยไปเว้ากับแม่รัดเนาะแม่รัดเนาะ
อืม
พอให้ห้าเลขรถเจ้าสิออกดิว่าซั่นว่าคันใดว่าซั่น คันใหม่นี่มั่งว่าซั่นคันใหม่ก็ออกออมสินกับเลขหน้า3ตัวนี่เลขท้าย3ตัวนี่เนาะ
อืม
แม่งค่ะ
652แล้วบัดนี้คันนั้นก็ออกอีก
96
96บ้าปูเพิ่นบอกเด้
คันข่อยเสียเจ้าซื้อตอนนั้นท่านเด้แต่เรามา
ท่านเด้เพราะว่ามาแต่เที่ยงพุ่นเนาะจ้ะ
ท่าน
อืม
เพราะปู่เพิ่นบอกว่าเลขอยู่เฮียนหลังนี้แหมอยู่รถคันนี้อยู่รถเฮียนหลังนี้แหม่แหม
แม่นนี่เขาทอง
ได้ยินเจตู่ว่าอยู่ว่าไว้ห้าเลขสิออกอยู่รถเจ้าเด้อ
ปู่เพิ่นบอกแหมปู่อยู่หลังมา
แต่อันนี้เพิ่นก็มากระซิบอีกแล้วบอกว่า8สิมี 8
แม่น เพิ่นบอกว่ามีแปดดินางว่าซั่นว่า
บอก
มันมีแปดจังไดอยู่หลักของเจตู่บ่มี
แต่ว่าในหลักของเจบ่มี
อยู่นี่คือบ่มีแปดติ
ก็เลยค่าจุดปุดยุงสี่แล้วบัดนี้พี่น้อง
ให้ตัวเดียวเนาะปูก็ได้เนาะ
เนาะ
อ่า
แล้วปู่ให้ตัวเดียวจังสี่มันก็ไปบ่ถือ
เอาวิ่งเอาสั่นเจ้ตัว
วิ่งแปดเนาะ
แม่นวิ่งเลย
ให้เพิ่นวิ่งรถเนาะ
FC บันสิว่ามาจังได
เพิ่นสิถามว่าเลขแปดมาจะใส่อีก
พอมีเสียงเจตู่เราได้ยินเสียงว่า
อ่า
เลขมี8ก็วิ่ง8ก่อนเดี๋ยวเพื่อเจตู่ไปฝันเพราะว่าอันนี้มันของกาหวยของก็ออก
แม่น จ้ะ
ประมาณว่าเจ้าทีมากกับสิบหูแล้วล่ะแม่นบ่
เกาทีมาบอกคุณคนชิงลูกอันเขามาเด่น
ก่อนสิรุ่นเลขเจตู่อยู่น้ำกันหลายคนแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงคลิปกันแล้วเพราะฝนตกแห้งพร้อมแน่ค่ะฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้อง
คันแม่นซื้อกับท่านแม่น เพราะว่าเพิ่งจะบ่ายโมงเนาะ
อืม
ถ้าแม่นซื้อกับท่าน
ท่าน
แต่ว่าเลขสิออกอยู่รถ
เลขสิออกอยู่รถเด้อรถเฮียนหลังนี้นะ
ก็ออกทั้งสองคัน
กันขั้นเอาออกทั้งสองขั้นขั้นนี้ทั้งสามตัวเลย
ขั้นนี้ 652ออกเลขท้ายแม่นบ่
652นะ
จ้าขั้นนี้ออกสามตัวตรง
ออกทั้งออมสิน
ออกทั้งออมสิน
<coughs> บัดนี้ขั้นดำนั่น
ขั้นดำนั่น
ออก 96
เจ็ด
796 ตรงๆเลย
อืม
196
96เลขมันออก 196 แต่ว่าเลขรถมัน796
มันออก 196
กันเอา7กับ1เนาะ
769เลขรถข่อย 769 อืม7กับ1นี่มันก็
บ่ 769
คล้ายกัน
ปู่บอกว่า มันมีแปดดีนางว่าซั่นว่า
อืม
ปู่ว่ามีแปดแต่ว่าให้พี่น้องเอาไปวิ่งเอาเด้อสำหรับแปดเนาะ
อืม
จ้าแต่ว่าเจตูนี่คือ มันบ่มีในนี่เจตูก็บ่สามารถที่สิเขียนให้พี่น้อง FC ได้เนาะ
สิจับคู่ให้ได้
จ้าเพราะว่าเอาตามตรงๆโลด เพราะว่าเจตูสิจับคู่ตามนี่เราถ้าเกิดเจตูฝันก็จังค่อยเอามาใส่กันอีกเนาะ
คันอยากให้ซื้อถือกาให้ปูน้ำไปบอกไปเข้าฝันมื้อแรงเนาะเจเนาะ
จ้า แมนแมนแมน
เอาแล้วละติ
จ้า
แล้ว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 พี่น้อง
เอาสำหรับสองตัวนี่ให้เจตูไปนอนคำนวณสะก่อนให้เอาตัวนี้ไปไว้ก่อน เพราะว่าซีกับบ่มี ถ้าเสียวซีเก่าที่ว่าปูบอกมันกับบ่มีซีเพราะว่าซีมันอยู่พี่
อืม
มีแต่ตัวนี้ล่ะพี่น้อง37
ออกขึ้นคือเก่าแต่
เอาขึ้นบ่อ่ะ
อืมเอาขึ้นเอาขึ้น
นี่ล่ะค่ะ
เอาได้ต่องวดแล้วเนาะเกเนาะ
FC ค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณเด้อพี่น้องมันเลยตองวดได้ค่ะ
จ้า คำนวณเองซื้อเองเด้อเกตตัว
จ้าคำนวณเอง
เข้าสามโตงวดที่ผ่านมาใส่ละเอาสถิติให้เพิ่นเบิ่งนำ
เอาอันนี้มาเพิ่นเบิ่ง นี่จ้าอันนี้เป็นคำนวณนะคะค่ะ
แต่ในเล่มของเจตู่ที่เจตู่ลงให้ FC อยู่แฟนช่องของเจตู่น่ะคือ196
ค่ะ แมนค่ะ
แต่มื้อนั้นมาเขียนเพราะว่าเฮามาค่ำๆ
เฮามาเมื่อยๆมาตั้งแต่สกล
ค่ะ
เอา
ก็เลยมาเขียนนี่
พ่อใหญ่ฮะ
จ้า
เป็น
คือมาสตาร์ทรถเนาะบัด
169เนาะ
169เนาะค่ะเนาะ
เอากระถือ3ตัวคือเก่า
ปากกาสีน้ำเงินงวดวันที่1 มิถุนาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เจ้าก็ไปเขียนงวดให้ FC เนี่ยเจเ
มา
เอาเขียนจากบาทเนี่ย
ขียนให้นะ
เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณเนาะเพิ่นก็สิบ่เคยเห็นแต่เจตู่คำนวณเนาะ
จ้ะ
เขาเจ้าก็สิเคยเห็นแต่ฝันได้จังซี่นะ
ค่ะ
คำนวณได้มันก็ได้บนได้ล่างได้บนได้ล่างจังซี่นะนั่นล่ะจ้ะส่วนมากจะมีตั้งแต่ FC ในกลุ่มเขาเจ้าตามนะ
อ๋อเจจะคำนวณได้แล้วทายส่งให้
ทายส่งลงกลุ่มเลยค่ะแล้วก็เขาเจ้าก็จะพากันตัวใดเพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อตัวใดเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่เอาจังซี่นะ
ค่ะ เพราะว่าส่วนมาก FC คือรอความฝันของเจตูเนาะ
แม่นค่ะแต่สำหรับความฝันเจตูนี่เป็นตัวนี้เด้องวดนี่
37มันบ่ค่ะ
จ้า 37ค่ะ
วิ่ง
เน้นให้3 7แม่นบ่
เน้นให้เลยค่ะ37งวดนี้
ค่ะ
เข้ากันกับเลขฝันคำนวณกับเข้าอีก
เม็ดเดียว แม่นค่ะเพราะว่า อยู่ในนี่มีที่จริงแล้วเจตูฝันขึ้นนั่นเจตูฝันได้37กับ49แต่ว่า4มันบ่มีเจตูเลยบ่เอาให้ เพราะว่ามัน3กับ7มันมีก็เลยเอา37ให้
ค่ะส่วนวิ่ง8เป็นพุ่ม
นี่แหละค่ะ จ้าวิ่ง 8
เป็นพุ่มมากกับ10วิ่ง8เพิ่นบอก8ตัวเดียวก็เลยเอาวิ่ง8ไปก่อน
เป็น แม่นค่ะวิ่ง8ไปก่อนเอา8 8ตัวเดียวนี่วิ่งไว้ก่อน อาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้หรือวางได้ก็ต้องรอเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ
ให้เพิ่นนำไปเข้าฝันไปบอกเนาะค่ะเจ
จ้าเพราะว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ว่าจังใดเพิ่นก็มีตั้งแต่บอกซ้ำนี่ ว่ามี8ดีนางว่าซั่นว่า
บอก มาบอก
เสียงผู้ชายดอกเสียงผู้ชายใหญ่ๆดอก
มาบอกซ้ำนี่
เสียงใหญ่ๆมี8ดีนางว่าซั่น
ค่ะเอากับ ขอบคุณเจตูนะคะเราว่าสิเมียเรากับคำนวณให้ต่องวดเลยค่ะ
จ้าเอาต่องวดก่อนเพราะว่าถ้ามันบ่เข้าก็สิบ่ต่อให้ดอกมันเข้าก็เลยต่อให้พี่น้อง
ค่ะ 3 ตัวเลยเนาะค่ะ
3โตเลยคันผู้เพิ่นนั่น ซื้อทิมไว้เพิ่นคูณไว้เพิ่นก็สิได้อยู่เนาะมันก็ถือว่านั่น
ค่ะ
หาเอาแต่โตเจ้าของมักคือว่านั่นล่ะ
แมนค่ะ เอากับ
มาขอบคุณเจตู่หลายๆเนาะจ้ะเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ะ